คุณปู่ของลูก อากง เป็นคนจีนมาอยู่เมืองไทยก่อนคุณย่า คุณพ่อและคุณแม่ เมื่อคุณปู่มาอยู่ได้สักระยะหนึ่ง ท่านก็จะส่งเงินไปให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนา คือท่านมาทำงานส่งเงินไป เพื่อจะให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนาอยู่ที่นั่น แต่คุณย่าได้นำเงินจำนวนนั้นมาเป็นค่าเดินทางโดยสารเรือ ก็เรื่องอะไรจะไปซื้อวัว มาอยู่กับคุณปู่ดีกว่า เพื่อพาคุณพ่อคุณแม่มาเมืองไทย คุณปู่มาทำงานก่อสร้าง แล้วก็ต่อมา ได้เปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยว ต่อมาก็เปลี่ยนมาขายหมู แล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาทำสวนผัก คุณปู่ชอบดื่มเหล้าตั้งแต่อายุสามสิบกว่า แล้วก็ชอบกินลูกหนูเป็นๆที่เกิดใหม่ๆโดยเชื่อว่าเป็นยาชูกำลัง ท่านนำไปสูบบุหรี่ แต่ชอบอมยาเส้น โดยนำมาปั้นเป็นก้อนประมาณหัวแม่มือ อมไว้ที่ริมฝีปาก อมไว้ทำไมนะ ก็กลืนไป ก็เอาไปละลายน้ำนี่นะแล้วก็ดื่มเอื้อกๆไปเศษที่เหลือแล้วก็เคี้ยวๆกลืน <laughs> อมไว้ที่ริมฝีปากบติดนะ อมตึงวันตึงวันยังบติดเลย เนี่ย อม <laughs> ยาเส้นทุกวันน่ะ ที่ริมฝีปากปากอมอมทุกวันยังไม่ติดเลย <laughs> คุณปู่ตายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสามสาม โดยการตายคุณปู่เป็นอัมพฤกษ์อยู่สี่ปี มีอายุได้แปดสิบเจ็ดปี คุณย่าของลูก อาม่า ท่านมาจากเมืองจีนใหม่ๆก็มาเป็นลูกจ้าง ท่านชอบสูบบุหรี่เป็นประจำ คุณปู่ชอบอม เอาไว้ที่ริมฝีปาก คุณย่าชอบสูบ และก็ชอบเล่นหวยเพราะอยากรวยทางลัด แต่คุณย่าก็ชอบทำบุญตามประเพณีจีน เช่นไหว้เจ้าและก็ทำทาน ตามแต่ปัจจัยที่มี ก่อนมาอยู่เมืองไทยคุณย่าเนี่ยชอบช่วยเหลือคน โดยเฉพาะการทำคลอด โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ชอบเป็นคุณหมอเนี่ย ก่อนเสียชีวิต คุณย่าได้เรียกคุณแม่ แล้วก็บอกว่า อย่าไปไหน ให้อยู่กับท่าน แล้วท่านก็ได้ดื่มน้ำส้มเข้าไปครึ่งขวด อีกครึ่งขวดเหลือไว้ เมื่อเสียชีวิตแล้วคุณอาก็ได้ให้พี่สะใภ้ นำน้ำส้มที่เหลือครึ่งขวดไปทิ้ง ขณะที่พี่สะใภ้จะนำไปทิ้ง ก็เห็นคุณย่าเหลือบตาขึ้นมาขึ้นมอง สิ้นไปแล้วนะ พอไปทิ้งก็กลับมาเอาเห็นคุณคุณย่าเหลือบตาขึ้น จริงๆคนคนจะละโลกเขาเขาเหลือกเหลือบขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ตา <laughs> เป็นตุเป็นตา แต่คุณย่าเสียชีวิตแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสามสอง เมื่อเสียชีวิตได้ประมาณเจ็ดวัน คุณแม่ของลูกท่านเห็นคุณย่ามาที่บ้าน คุณแม่ได้ถามคุณย่าว่ามาทำไม คุณย่าก็ตอบว่า จะมาไหว้เจ้า ต่อมาอีกหลายวันคุณแม่ก็เห็นคุณย่าอีก คุณแม่ก็ถามคำเดิมว่าคุณย่ามาทำไม จะมาเอาอะไร คุณย่าตอบว่า จะมาเอาสันนิษฐานที่เอาอะไร <laughs> เอาน้ำส้ม <laughs> ครึ่งขวดคืน <laughs> หืม เอาอะไร เอา ร่มไปคืนเจ้าของ คุณพ่อมาจากเมืองจีนก็ได้ทำอาชีพหลายๆอย่างตั้งแต่เป็นลูกจ้างจนมาค้าขายเอง คุณพ่อชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันโดยเฉพาะกำถั่ว การทำบุญของคุณพ่อส่วนใหญ่ทำตามประเพณีจีน เช่นสร้างเสาศาลาที่เมืองจีน เรี่ยไรปัจจัยทำถนนที่เมืองจีน สร้างโรงเรียนที่เมืองจีน ส่งเงินไปให้ญาติพี่น้องที่เมืองจีน ก่อนคุณพ่อเสียชีวิตมีอาการเป็นไข้หวัด ลูกๆก็ได้พาคุณพ่อไปโรงพยาบาล แต่คุณพ่อไม่ยอมอยู่โรงพยาบาล จึงนำยากลับมากินที่บ้าน คุณพ่อรู้สึกร้อนมาก ให้เปิดพัดลมโดยเปิดหลายๆตัว สักพักคุณพ่อก็รู้สึกหนาวต้องให้เอาผ้าห่มมาห่มหลายๆผืน ลูกๆเห็นอาการไม่ดีจึงพาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลอีก โดยคุณพ่อมีอาการเพ้อ ว่าจะกลับบ้าน แต่ว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้คุณพ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู ตัวลูกเห็นกายละเอียดของคุณพ่อมายืนอยู่ที่หน้าประตูก็รู้สึกกลัว จึงออกมานอนเฝ้าข้างนอกรวมกับคุณแม่ เออพอเห็นกายหยาบไม่กลัวนะแต่เห็นกายละเอียดกลัว เออแปลกนะมนุษย์ คุณพ่อเสียชีวิตเมื่อเดือนมีนาคม เหมือนเราส่องกระจกเงี้ยเรายืนอยู่หน้ากระจกคนเดียวแต่เห็นสองคนเงี้ย มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อายุได้หกสิบหกปี คุณแม่มาจากเมืองจีนใหม่ๆก็ทำต้องทำอาชีพหลายอย่าง เพื่อช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในบ้าน แม้กระทั่งตอนท้อง ก็ยังต้องไปรับจ้างหาบน้ำใส่ตุ่ม หาบข้าวหมู เนี่ย ลูกคนนี้ที่อยู่ในท้องท่านในตอนที่ท่านไปหาบน้ำใส่ตุ่ม หาบข้าวหมูเนี่ยเอาปัจจัยมาเลี้ยงเราเนี่ยรีบไปกราบท่านซะนะ คุณแม่ของลูกทำบุญหลายอย่างที่น้องชายนำมาบอก เช่นร่วมบุญกฐินพระราช สร้างองค์พระประดิษฐานบนมหาธรรมกายเจดีย์ ร่วมบุญพระภิกษุสามหมื่นองค์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าสี่เจ็ด คุณแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงและอาเจียนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกจึงพาคุณแม่ส่งโรงพยาบาลนอนพักรักษาตัวอยู่สามวัน แล้วกลับมาพักที่บ้าน โดยมีน้องชายของลูกมาดูแล และได้คุณแม่ทำบุญทุกวันตลอดสองเดือน โดยพาคุณแม่ใส่บาตรปล่อยสัตว์ปล่อยปลาทุกวันโอ้นี่ยอดคุณลูกเลย จนปัจจุบันคุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังต้องทานยาทุกวัน คงแข็งแรงขึ้นไม่งั้นจะมาหาครูไม่ใหญ่ได้ยังไง พอดูทุกวันไม่เห็นเอามาออกสักทีเนี่ยท่านทวงถาม case study คุณลุงลูกเป็นญาติห่างๆของครอบครัว มาอยู่เมืองไทยไม่มีครอบครัวชอบสูบบุหรี่และดื่มสุรา ได้รับน้องสาวของลูก ไปดูแล คุณลุงเสียชีวิตเมื่อปีสองสามอายุได้เจ็ดสิบสองปี คำถาม คุณปู่คุณย่าอากงอาม่าคุณพ่อคุณลุงตายแล้วไปไหน <laughs> ได้รับบุญที่น้องชายลูกอุทิศไปให้หรือไม่คะ กรรมอะไรที่ทำให้คุณปู่ เป็นอัมพฤกษ์ก่อนเสียชีวิต และกรรมอะไรที่ทำให้ท่านอายุยืน กรรมจากการกินลูกหนูเป็นๆจะส่งผลกรรมในลักษณะใดบ้าง อาม่า ก่อนตาย ทำไมจึงขอให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้ๆท่าน ท่านรู้ตัวว่าจะเสียชีวิตหรือเปล่าคะ คุณย่ามาคุณแม่เห็นจริงหรือเปล่าคะ ตอนที่พี่สะใภ้ของลูกจะนำน้ำส้มไปเททิ้ง เห็นคุณย่าลืมตาจริงหรือเปล่าคะ ที่ลูกเห็นกายละเอียดของคุณพ่อตอนอยู่โรงพยาบาล จริงหรือเปล่าคะ และคุณพ่อเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ และก่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาลทำไมท่านจึงเพ้อว่า อยากจะกลับบ้านคะ กรรมใดที่ทำให้คุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือน บุญอะไรที่ทำให้ท่านหายป่วยและจะกลับมาเป็นอีกหรือไม่คะ บุญที่คุณแม่เลิกขายเบียร์บุหรี่จะรับอานิสงส์อะไรบ้างคะ เลิกขายเบียร์บุหรี่จะได้รับอานิสงส์อะไรบ้าง คุณลุงของลูกทำบุญอะไรร่วมกันมากับน้องสาวของลูกคะจึงได้มาอุปการะกัน กรรมอะไรที่ทำให้ครอบครัวของลูกลำบากตั้งแต่ช่วงแรกของชีวิต แล้วก็มาดีในช่วงหลัง ตัวลูกเองเป็นโรคไทรอยด์ และมีด่างขาวที่มือ เป็นเพราะทำกรรมอะไรมาคะ และต้องทำบุญอะไรจึงจะหาย ช่วยกันสันนิษฐานนะจ๊ะ น้องชายของลูกมาช่วยเป็นเจ้าหน้าที่วัด บุญนี้จะทำให้ คุณแม่คุณพ่อ ได้รับอานิสงส์อย่างไรคะ และบุญอะไรทำให้น้องชายได้มาอยู่วัดคะ เออน้องชายคนไหนเนี่ย ครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีมากับหลวงพ่ออย่างไรคะ ทำไมคนในครอบครัวบางคนจึงกลับไม่ชอบ ทำอย่างไรจึงจะทำให้เขาเข้าใจคะ เอามาฟังฝันในฝันกัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณปู่ตายแล้วไปอยู่ยมโลกเพราะกรรมสุราและปาณาติบาต กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนโลหะร้อนๆหลอมเหลวนั่นแหละ อย่างทุกข์ทรมาน นี่แก้วหนึ่งนงนุชไปแล้ว ได้รับบุญที่น้องชายอุทิศไปให้ ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา คุณย่าตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในชุมชนภูมิเทวาแถวศาลเจ้า ไม่ไกลจากบ้าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้มีความสุขสบายขึ้น คุณพ่อตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาแม้จะดื่มเหล้าสูบบุหรี่และเล่นการพนัน แต่ได้บุญที่ลูกชายบวชช่วงสั้นแล้วอุทิศตนทำงานพระศาสนาตลอดชีวิตกับบุญที่ท่านทำสาธารณประโยชน์มาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบาย ท่านได้ไปอยู่กับคุณย่าแล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีความสุขสบายขึ้น อยู่ศาลเจ้าด้วยกันทั้งคู่ คุณลุงตายแล้วไปอยู่ยมโลก กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงอยู่เพราะกรรมสุราเห็นไหมจ๊ะ นี่ธรรมหานรกนี่ไม่ใช่น้ำทองแดงเลยนะน้ำกรดสีดำร้อนทุกข์กว่านี้อีกเยอะแยะ เราอยากจะรู้ว่ากรรมน้ำทองแดงนี่นะ มันทุกข์อย่างไรนี่ ไปดื่มน้ำร้อนก่อน น้ำร้อนที่เดือดจะจัดไปก่อนเนี่ยนะเอาจิบจิบกันจิบจิบอย่าเพิ่งไปดื่ม จิบปุ๊บออกจิบปุ๊บออก ถ้ารู้สึก ห้าวก็ลองดูสักอึก อะไรอย่างนั้น นี่มันเป็นอย่างนั้นนะ เราลองดู นี่อย่างนี้ อย่าไปลองถึงขนาดน้ำทองแดงเอาน้ำร้อน น้ำร้อนร้อนๆนะนะจ๊ะ ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ถ้าจิบนึงเราใช้เวลาแค่ไม่กี่วินะ แต่กรอกนี่ตลอดเวลายกเว้นวันพระ ยกเว้นวันพระเนี่ยมีวันพระเนี่ยมันดีอย่างนี้ วันพระแม้ว่าจะมีความเชื่อต่างกันแต่ดื่มสุราก็ต้องไปยมโลกนะ แต่ถึงวันพระแม้ตัวไม่ได้นับถือศาสนานั้นนะ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็หยุดทันทรมานเหมือนกันนะ หยุดเหมือนกันนะ เพราะยมโลกเป็นของสากล ของสากลส่วนความเชื่อก็เป็นเรื่องส่วนตัว นี่จะเชื่อส่วนตัวไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ยังไม่พ้นกรรม คือความเชื่อก็ได้ไปตามความรู้รู้แค่ไหนก็แค่นั้น จริงมั่งไม่จริงมั่งอะไร คุณปู่เป็นอัมพฤกษ์ก่อนเสียชีวิตเพราะท่านสั่งฆ่าสัตว์และกินลูกหนูเป็นๆรวมทั้งกรรมสุราด้วยประดังเข้ามา ที่ยืนเพราะมีบุญเคยบริจาคข้าวน้ำอาหารแก่คนยากจนในอดีตชาติมาประคองชีวิต ให้แก่คนธรรมดาที่ ทุศีลบ้างมีศีลบ้างเนี่ย ยังได้อายุขนาดนี้แต่ถ้าถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอือหือ ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่ นี่ยังแรงเลยล่ะ การกินลูกหนูเป็นๆถ้าทยอยส่งผลจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บมากมายออดออดแอดแอดในชาติต่อไปถ้าทยอยส่งผล แต่ถ้ากรรมส่งผลพร้อมกันอ่ะทบทวน
ตายตั้งแต่เด็ก
ตายตั้งแต่เป็น
แต่เด็ก วัยทารก
ทารกหลายหลายชาติทีเดียวเห็นไหมจ๊ะถ้าส่งผลพร้อมกัน ตึบลงมาทีอย่างเงี้ย คุณย่าก่อนตายขอร้องให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้ๆท่าน เพราะท่านรู้ตัวว่าจะอยู่ไม่นานจึงต้องการคนดูแล คุณแม่ฝันเห็นคุณย่าโดยจิตนิวรณ์คือความคุ้นเคยที่อยู่กับท่าน และที่พี่สาวเห็นคุณย่าตายไปแล้วแต่ลืมตาขึ้นก็เป็นเรื่องที่คิดไปเอง สันนิษฐานเอาน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ เป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนั้น ที่เราเห็นการเรียนของคุณพ่อที่โรงพยาบาล เป็นเรื่องคิดไปเองนี่ก็สันนิษฐานวิทยาเหมือนกัน คุณพ่อไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล แต่ใจท่านยังผูกพันกับบ้านจึงเพ้ออยากกลับบ้านในตอนก่อนขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาลจ้า คุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือนเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ที่ท่านหายป่วยเพราะบุญทุกบุญที่น้องชายทำให้ และน้องชายให้คุณแม่ทำ คุณแม่อายุมากแล้วสังขารก็ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา ให้ชวนท่านสร้างบุญทุกบุญให้เยอะๆในตอนช่วงนี้เนี่ย คุณแม่เลิกขายเบียร์บุหรี่เป็นการละบาปแต่ยังไม่ได้เป็นบุญอะไรคือเพียงไม่ได้ทำบาปหรือทำเท่านั้นทำที่เท่าที่ได้ทำเพียงแต่จะทำให้ใจท่านไม่หมองมากเพราะกรรมขายเบียร์บุหรี่ ก็จะทำให้มีช่วงสำหรับกุศลธรรมให้ช่อง คุณลุงและน้องสาวเคยเป็นพ่อลูกกันมาในอดีตจึงได้รับไปอุปการะ มีเชื้อสายกันอยู่ ครอบครัวลูกลำบากในช่วงแรกแล้วก็มาดีในช่วงหลัง เพราะทำทานมาไม่สม่ำเสมอ เห็นไหมจ๊ะ ทำทานไม่สม่ำเสมอเนี่ย ช่วงไหนไม่ทำทานชีวิตก็ลำบากต้องทำงานหนักกว่าจะได้เงินมา แต่ถ้าหากเมื่อทานส่งผลชีวิตก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นจะรวยก็มีเพียงประการเดียวกันเพียงประการเดียวคือทำทาน ต้องให้ไปก่อนให้แล้วจึงได้ บางคนชาติเนี่ยมีพวกพรรคพวกเยอะแยะนะ พวกพ้องเยอะแยะทีเดียวเนี่ย แล้วก็ไปไหนก็ได้รับเกียรติยกย่อง แต่ไม่ค่อยจะมีเงินหรอก เพราะว่า ชวนเขาทำบุญแต่ตัวไม่ค่อยได้ทำ ทำนิดนิดหน่อยหน่อย โรคเป็นไทไทรอยด์เพราะกรรมผูกโกรธในอดีตคือโกรธแล้ว มักไม่ชอบให้อภัย คือเก็บความโกรธโกรธเอาไว้นานๆไม่ชอบให้อภัยเขา ประกอบกับการใช้ชีวิตปัจจุบันที่ทำมาค้าขายจึงทำให้พักผ่อนน้อยและก็ไม่เป็นเวลา นอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาจ้า มือด่างขาวเพราะว่าปากสวยแต่คำพูดเสีย อ่า อ่าวจีกรรม มักจะพูดประชดประชันแต่เป็นไปในทางที่ดี เช่นเวลาเขาแต่งตัวไม่สวยแต่คนนี้เราไม่ค่อยชอบเขาแต่งตัวตลกตลก ก็บอกโอ้ยแต่งตัวดีเท่มั่นใจอย่างนี้ออกไปเนี่ย เจตนาเป็นการประชดไม่ได้มีเจตนาเป็นการให้กำลังใจ จะแก้ไขให้ทำบุญทุกบุญแผ่เมตตาให้อภัยทานแล้วก็พูดแต่ปิยวาจา <laughs> ที่มีประโยชน์จ้า น้องชายของลูกเนี่ยอุทิศตนมาช่วยทำงานพระศาสนา ก็บุญนี้ก็จะช่วยปิดอบายให้คุณพ่อคุณแม่ เพราะนั้นการอุทิศตนเนี่ยมาช่วยงานพระศาสนาต้องช่วยนะ ไม่ใช่มาเป็นคุณหนูนะ ถ้าเป็นคุณหนูแล้วก็ยังไม่ปิดอบาย น้องชายในพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชาองค์นั้น เมื่อบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมก็ถึงองค์พระในตัว แต่ไปทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะจนตลอดชีวิตแล้วไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตใน
ดีครับ
บางคนในครอบครัวสร้างบุญกับหมู่คณะแบบตามอารมณ์ บางคนไม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ ดังนั้นจึงมีบางคนในครอบครัวชอบวัดบ้างไม่ชอบวัดบ้าง ส่วนตัวลูกเองสร้างบารมีกับหมู่คณะแบบตามอารมณ์เพราะห่วงแต่ทำมาหากิน ส่วนน้องชายสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด ชาตินี้ก็ต้องดีให้ดีกว่าชาติที่แล้วนะลูกนะ จะให้บางคนในครอบครัวเข้าใจวัดก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดด้วยเหตุผล อย่ายัดเยียดความคิดเขาโดยเฉพาะต้องเริ่มที่ตัวลูกก่อน ให้ปฏิบัติตัวไปในทางที่ดีจนกระทั่ง เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงลูกไปในทางที่ดีเขาก็จะยอมรับจ้า
สา